ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอา เลขเด่นล่างนะครับเด่นล่างนะครับก็ นำมาให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าสูตรของเราก็รู้สึกว่าจะเดินดีมาก็หลายงวดนะครับ ก็ มีเดินบนอยู่หนึ่งงวดหรือเปล่าผมก็จะไม่ได้นะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ เพราะสูตรของเราก็เข้ามาเยอะเนาะ อันนี้ก็ผมคำนวณออกมาก็รู้สึกว่าจะได้มาก็ที่เลขเก้า แปดกับสี่นะครับ ครับวิธีการคำนวณนะครับเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยมาบวกสองคงที่นะครับเราจะบวกสองคงที่ทุกครั้งนะครับ อันนี้เจ็ดบวกสองนะครับเราได้เก้าลดแต้มเป็นแปดนะครับจาก เก้านะครับเราบวกห้าคงที่นะครับเราได้เลขสี่นะครับก็ ตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือเก้า ห้า แปดล่างแปด สองนะครับเราเข้าที่เลขแปดล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราได้สี่ สาม เก้านะครับเลขที่ออกมาคือแปด สามนะครับเราเข้าที่ล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็สองนะครับเราบวกสองคงที่เราก็ได้สี่กับสามนะครับ อันนี้ก็นานๆครั้งจะออกมาทีนะครับก็เป็นตัวกันๆไว้เนาะ ที่เราได้มานะครับเราก็เลขที่ออกมานะครับหก ศูนย์ หก แปดล่างสาม หกแล้วก็ที่สามนะครับ ก็ล่างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองคงที่เราก็ได้สอง หนึ่งแล้วก็เราบวกห้าก็ได้เจ็ดนะครับเลขที่ออกมานะครับหนึ่ง ห้า เก้าล่างเก้า สองนะครับเราเข้าที่เลขสองนะครับเข้าล่างนะครับ ดูกันเลยนะครับ อันนี้เราก็เข้าที่เลขสามนะครับเข้าที่ล่างนะครับอันนี้ก็เข้าที่เลขห้านะครับห้า เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับก็ เดินดีนะครับสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้เข้ามาที่ห้า แปดนะครับเข้าล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ หนึ่ง ศูนย์เข้าที่ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เก้านะครับศูนย์ เก้าแล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้พลาดนะครับเข้ามาที่ตัวรองนะครับเลขที่ออกมาคือศูนย์ หกนะครับ ต่อมานะครับเราก็เข้ามาที่เลขสองนะครับตัวเลขที่ออกมาคือนะครับก็ มีดังนี้นะครับ เลขที่ออกมาคือศูนย์ สองนะครับเราได้สองนะครับเลขที่ออกมาคือศูนย์ สองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ในสาม สอง แปดนะครับสาม สอง แปดแล้วก็เลขที่ออกมาคือเก้า สองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็แปดนะครับแปดบวกสองคงที่เหมือนเดิมนะครับเราก็ได้มาที่ศูนย์ หนึ่ง นะครับศูนย์ หนึ่งเลขที่ออกมาคือสี่ หนึ่ง เจ็ดล่างหก หนึ่งแล้วก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรนี้ไม่ได้ดัดแปลงนะครับก็เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับอันนี้เข้ามาที่ห้า สามนะครับ อันนี้เข้ามาที่ตัวรองนะครับที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง สี่นะครับ อันนี้ก็เข้ามาตัวรองนะครับเข้าที่สี่ สองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวรองนะครับเข้ามาที่อ่าเข้าบนนะครับรู้สึกว่าเออเดินบนนะครับ อ่าตัวนี้ก็เข้ามาที่เลขห้านะครับเจ็ด ห้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เก้ากับแปดนะครับเก้า แปด ศูนย์นะครับตัวเลขที่ออกมาเก้า งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วเราก็เข้าตัวตัวรองเนาะเข้าที่เลขศูนย์นะครับห้า ศูนย์ เก้าออกบนนะ อ่ามางวดนี้นะครับเราได้แปดกับเจ็ดนะครับเราก็ใช้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยมาบวกนะครับยกมามาบวกสองคงที่เราก็ได้แปดแล้วก็เจ็ดนะครับ ส่วนแปดนะครับก็ก็บวกห้าก็ได้สามนะครับเราก็ได้มาแปด เจ็ด สามนะครับ ตัวเลขที่นี้ก็รู้สึกว่าจะเดินเข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ตามสถิติก็ สูตรที่เทียบออกมานะครับสูตรเทียบออกมาก็ อันนี้อยู่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเลขที่ออกมานะครับสี่ หนึ่ง เจ็ดล่างหก หนึ่งนะครับเราเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งกับเจ็ดนะครับอันนี้เข้ามาที่เลขสามนะครับห้า สามนะครับอันนี้เข้ามาที่เลขสี่ หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้เข้ามาที่ สี่ สองนะครับอยู่หลักหน่วยนะครับ อันนี้เข้ามาที่สอง สามนะครับอยู่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับตัวเทียบนะครับ อันนี้เจ็ดนะครับเข้ามาที่เจ็ดหลักสิบนะครับอ่าอันนี้ผิดนะครับรู้สึกว่าหลักหน่วยเป็นเลขห้านะครับก็ยังถือว่าเข้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เก้านะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ หก เก้านะครับ วันนี้ก็ได้มาที่นะ ห้านะครับแต่โดยมากก็ ไม่ค่อยมานะครับเราก็จะเอาสองตัวนะครับสองตัวก็หนึ่งกับสองนะครับ เรามาเทียบออกมานะครับเทียบออกมาตัวเลขที่สองสูตรนะครับสองสูตรเราได้มานะครับ สองสูตรอันนี้ก็ได้มาที่หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองอันนี้ก็ได้มาที่แปด เจ็ดแล้วก็สามนะครับก็ ตัวเลขที่น่าติดตามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ผมก็ได้จับชุดมาไว้ก็รู้สึกว่าจะเยอะไปหน่อยนะครับก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับก็ตัวเลขก็ นะ เน้นๆก็มาก็มีอยู่ หกชุดนะครับ เลขทั้งหมดจะมีเก้าชุดแต่ผมเน้นๆออกมาอยู่ที่ หกชุดนะครับจัดชุดมาไว้นะครับก็มีดังนี้นะครับสำหรับล่างนะครับ สองสูตรมารวมกันนะครับ เราได้มาที่แปดหนึ่งนะครับแล้วก็แปดสอง แปดสามนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ในสูตรนะครับสูตรเราได้มาที่นะ ได้มาที่เจ็ดกับแปด ห้า แปดกับ แปดกับเจ็ดนะครับด้านนี้เราได้หนึ่งกับสองกับห้านะครับก็ จับออกมาก็ได้ดังนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าหนึ่งกับสองเป็นตัวเน้นมากกว่านะครับ ก็มีแปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับสำหรับเก้านะครับก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสองตัวเน้นๆนะครับเลขหนึ่งเลขสองนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ นะสถิติก็เดินดีนะครับเข้ามาหลายงวดนะครับก็น่าติดตามได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ ในสูตรนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินมาก็ ยี่สิบกว่างวดคือนะ เราได้มาที่ นะครับ ผมให้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ ศูนย์หกแปดนะครับศูนย์หกแปดล่างสามหกเราก็ได้มาที่เก้ากับห้านะครับเลขเก้านะครับเข้าที่ล่างนะครับ อันนี้ก็แปดนะครับอันนี้เข้าบนนะครับเดินบนนะครับ อันนี้เก้านะครับเดินบนเหมือนเดิมนะครับ อ่าถ้าต่อมานะครับเราเก้าเดินบนนะครับก็ต่อมาก็ลงล่างนะครับอันนี้ก็เจ็ดกับสามนะครับเราก็ได้เข้าที่สามนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ได้มาที่ ในเลขศูนย์นะครับเข้าศูนย์ล่างนะครับอันนี้เข้ามาที่เลขหนึ่งแล้วก็แปดล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขเก้านะ เก้ากับศูนย์นะครับเราเข้ามาที่ศูนย์เก้านะครับก็ สถิติเดินนะเดินมาตลอดนะครับอันนี้เข้าที่เลขหกนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลขสองล่างนะครับ อ่าศูนย์สองอันนี้ก็เข้ามาที่เลขเก้าสองนะครับเก้ากับสองนะครับก็ อันนี้ก็หนึ่งกับเจ็ดนะครับ อ่าเดินดีนะครับส่วนนี้ก็ อยู่ใน เกณฑ์หลักหน่วยนะครับส่วนมากมาหลักหน่วยนะครับหนึ่งมาหลักหกหนึ่งนะครับสามก็มาห้าสามนะครับสี่นะครับก็มาหนึ่งสี่นะครับอันนี้สองก็มาสี่สองนะครับอันนี้ก็ อ่าสามก็มาแปดสามนะครับ อันนี้เจ็ดอ่าเข้ามาเป็นหลักสิบนะครับ แล้วก็งวดที่แล้วที่ผ่านมาเลขเก้าก็อยู่หลักหน่วยบนนะครับ ก็น่าติดตามนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกับสองนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับก็ หนึ่งกับสองก็ตัวเลขก็นะก็มีแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับ ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ